เฮีย
ครับ
พอดีว่าหนูสิเทเสาบ้านแม่จ้ะบัดนี้หนูเลยคำนวณว่าสิใส่ซีแพคจักคิวอะหนูคำนวณบ่เป็นเฮียสอนแหน่ได้บ่จ้ะ
มีสูตรเด้ สูตรของมันนี่คือ กว้างคูณยาว คูณสูง คูณ จำนวนเสาเห็นว่าล่ะ เนี่ยปกติเสาของเขาจะเป็นแบบนี้ อ่า ปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นไป
ไม่มั่นใจช่างน้อยเดินมาดูก่อน
อ่า กว้าง อ่า ตัวนี้ยาว สูง สมมุติว่ากว้างเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ย ยี่สิบเซน ยาวมาตรงนี้เนี่ยยี่สิบเซน สูงสามเมตร จำนวนต้นสิบห้าต้นเนี่ยเขาก็เอายี่สิบคูณยี่สิบคูณสามคูณสิบห้าต้น มันติได้อยู่หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดคิว ทีนี้หนึ่งจุดแปดคิวมันบ่มีเขาก็สั่งสองคิวนะเข้าใจเป้า
เข้าใจจ้า